วิลาคาสันโตเทวตากตา ปุญญังโน
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉานังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสรณังสามินามามิสิระสาหังเตสังธัมมัง
การที่จะมีการเปิดให้เข้าชมถ้ำหลวงในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ประชาชนตลอดจนนักท่องเที่ยว สำหรับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ถ้าหากนักท่องเที่ยวหรือว่าประชาชนนะครับ
ต้อนรับท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านผู้บริหารท่านผู้มีเกียรติและผู้เข้าร่วมกิจกรรมแขนงเลยทีเดียวที่มาร่วม ทำข่าวนะคะเพื่อประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ให้กับ ทั่วโลก
ในช่วงระหว่างวันที่ สิบ ยี่สิบสาม มิถุนายน ถึงวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา ทำให้ทั่วโลกได้รู้จักอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย และเป็นจุดเริ่มต้นของการตามรอยการช่วยเหลือและกู้ชีพ สิบสาม เป็นการให้ความสำคัญกับพื้นที่แห่งนี้ นำไปสู่การบริหารจัดการที่ดีและได้มาตรฐานมากยิ่งขึ้น เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ และนักท่องเที่ยวที่มาจากทุกสารทิศได้
พระรัตนมุนีนะครับท่านเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านไปนะครับเมื่อสักครู่ต้องขอบคุณทาง ทีมงานที่จัดให้ผม มีโพเดียมอย่างดีเลยนะครับแต่ว่าต้องขออภัยผมรู้สึกว่ามันไกลไปหน่อยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณที่เตรียมคำกล่าวมาให้ผมทั้งสองหน้าแต่ว่าผมไม่เคยใช้คำกล่าวนะครับต้องขออภัยด้วยต้องขอบคุณมากวันนี้พวกเรามาอยู่ณที่แห่งนี้สถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นที่ที่หนึ่งในประเทศไทยจังหวัดเชียงรายนะครับเป็นถ้ำธรรมดาแห่งหนึ่ง เป็นอำเภอแม่สายที่ทุกๆคนรู้จักกันโดยทั่วไป แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในวันนี้ผมมายืนอยู่ณที่แห่งนี้ผมรู้สึกดีใจ ดีใจที่ผมได้เกิดเป็นคนไทย ผมเกิดภายใต้ร่มพระบารมีพระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและได้มีโอกาสเป็นหนึ่งในคณะลูกๆทั้งสิบสามชีวิตคงจะเป็นหนึ่งในตำนานที่อยู่ในถ้ำขุนน้ำนางนอนแน่นอน นะครับ และที่สำคัญวันนี้พวกเราทุกคนมารวมตัวกันอยู่ณที่นี้เพื่อมาเป็นสักขีพยาน ในพิธีเปิดป้ายอุทยานแห่งชาติทางโทษครับอุทยานขุนน้ำนางนอน สถานที่แห่งนี้อีกไม่นานนะครับกำลังจะโด่งดังมากขึ้นเพราะว่าหนังเรื่อง The Cave กำลังจะออกในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ ถามว่าพอหนังออกมาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับแม่สายจะเกิดอะไรขึ้นกับถ้ำแห่งนี้ครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินับแสนนับล้านชีวิตสายตานับร้อยล้านคู่จะจับตามาอยู่ที่สถานที่แห่งนี้
ต่อมาได้วิวัฒนาการมาเป็นกลองหมูป่าที่ในที่สุดก็
เรามาหมดเราเก็บให้หมดห้ามเหลือนะท่าน
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
มีแนวนโยบายอย่างไรมีพระราชกระแสอย่างไรพวกเราทั้งสิบสามคนเนี่ยเป็นสิบสามคนแรกเลยนะครับลูก ที่จะต้องปฏิบัติให้คนไทยได้เห็นเพราะว่าพระองค์ท่านเป็นเจ้าชีวิตของเราทั้งสิบสามชีวิต ถ้าไม่ใช่พระองค์ท่านวันนั้นนะ ผมรับประกันเลย โอ้ คนไทยคงจะไม่ได้มาฉลองเฉลิมเฉลิมฉลองกันอย่างนี้นะครับฉะนั้นขอให้จำไว้ทุกลมหายใจที่พวกเราเพื่อแผ่นดินแห่งนี้เพื่อประเทศไทยของพวกเรา พวกเราทุกคนเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยนะครับเพราะวันที่หนังออกเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะต้องขึ้นภาพแน่นอนใครเป็นใครใครเป็นใครใครเป็นใครแล้วต่างชาติก็จะคุยกับเราอีกเยอะเลย ฉะนั้นทุกการกระทำของพวกเราไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนจะเป็นนักเรียนจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ทุกฝีก้าวทุกการกระทำของพวกเรา ล้วนแล้วแต่จะเป็นการแสดงให้เห็นว่าพวกเรานะครับคนกลุ่มไหนช่วยพวกเรามา เราจะมีป้ายติดอยู่ตลอดเลยว่าพวกเราคือทีม สิบสาม หมูป่า จะเป็นสิ่งที่พวกเราไม่มีทางลืมได้ตลอดชีวิตดังนั้นเนี่ย พวกเราทุกคนนะครับตั้งใจทำงาน เติบโตขึ้นมาแต่ละคนก็จะมีทางเดินที่แตกต่างกันไป แต่อย่าลืมว่าครั้งหนึ่ง นะครับในชีวิตของพวกเราเลยเป็นสิ่งที่พวกเราจะลืมไม่ได้เด็ดขาดนะครับพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ช่วยชีวิตเราเอาไว้ ผมเชื่อว่าในประเทศไทยเนี่ย มีไม่กี่คนนะ ที่จะสามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำขนาด นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกๆคนรู้ไหมลูกนะเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ของครูของคุณครูนะครับแล้วก็ของเพื่อนๆและที่สำคัญที่สุด
ครับตอนนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับได้
เติบโตขึ้นมา ตั้งใจเรียน เป็นทรัพยากรที่สำคัญ ของแผ่นดินไทยของพวกเรา
พูดคุยกับน้องๆนะครับทีมหมูป่าอะคาเดมี่นะครับ
อย่าทำให้ในหลวง ต้องเสียพระทัย
ก็ถือว่าเป็น
อย่าทำให้คนไทย ต้องเสียใจ
เป็น คนที่ทุกคนทั่วโลกได้ต่างรู้จักนะครับ
กับการกระทำของพวกเรา ตั้งใจทำงานกันให้ดีตั้งใจเป็นเด็กดีของประเทศชาตินะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนไปลงไป โอเคไหมครับ ครับ สื่อถ่ายเสร็จแล้วผมจะได้ถ่ายบ้าง แตกแถวแตกแถวลูก
ข้างในถึงเนินนมสาวที่เด็กติดเนี่ยประมาณ หกเจ็ด กิโล แต่ใช่ครับแต่ว่าเราเราไปเดินสำรวจกันจริงๆ แล้วแล้ววัดระยะทางเข้าไปนะ
ฉะนั้นเมื่อกี้คือถ้ำหลวง
ข้างในข้างใน คือน้ำที่ออกจากถ้ำหลวงจะมาโผล่ที่เนี่ยครับ
อ๋อโอเค
แล้วมันจะมุดหายไปในทีนี้พอระบายไม่ทันก็ใช้ไอ้ท่อซิ่งสูบเลยครับ
อ่าจำได้
ท่อซิ่งสามท่อทั้งวันทั้งคืน
สูบจาก สูบออกไปที่ไหนเอ่ย
สูบลงไปข้างล่างครับที่เป็นท่วมนาชาวบ้าน
อ๋อ
ที่อยู่ด้านล่าง
ออกมาตลอด
ออกมาตลอดครับเพราะฝนตกเยอะมากฝนตกเยอะมาก แล้วก็พอภาพนี้เสร็จนะครับพอกู้ภัยเสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้ น้ำไม่ได้ไหลแล้ว เพราะว่าน้ำจากถ้ำหลวงไม่ได้ไหลมาที่นี่แล้ว ก็คือเป็นระดับน้ำเดิม
เดินเข้าไป survey เรียบร้อยแล้ว มันก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ เราจะระบายนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวได้
ตัวปากถ้ำอยู่ตรงไหน
ตรงเนี้ยครับ
ข้ามไปก็เข้า
ไปก็ ช่วงช่วงกู้ภัยเนี่ย ไม่กล้าเข้า
เนี่ยเจอเจออย่างนี้เข้าไปเนี่ย
ครับ
ตายเลยนะท่าน
แต่ก็ประมาณร้อยสองร้อยเมตรเหมือนกัน นอกนั้นก็จะ
นักนักถ้ำเขาบอกว่าถ้ามันถ้ามันยาวเมตรหนึ่งใช้เวลาประมาณหมื่นปี
เมตรหนึ่งเนี่ยแหละ
น้ำมันต่อกัน
ลงไปเยอะเลยไฟฉายสว่างมากเลยครับ
ไม่อับนะอากาศไม่อับเพราะมันเป็นทางน้ำ
โอ้ห้าร้อยเลยนะ
เย็นสบาย
ห้าร้อย เจ้าไหน
ได้ก่อนเลยครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขึ้นเองไหน เอาเอาสี่เอาสี่เอาสี่
มาโอเค มาเลยมาแล้วแล้ว
ไปที่ครับหนึ่งสอง เดี๋ยวขอกล้องนี้นะครับ